สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้ช่างตี๋พาไปกินน้ำซุปนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะก็วันนี้ก็ไปรับปริญญาอาสามานะครับ ก็ความจริงอะถ่ายแต่แต่ช่างตี๋ถ่ายแล้วใครจะถือกล้องให้อ่ะนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ พี่น้องเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับ แต่คลิปช่างตี๋ก็ยังทำ YouTube อยู่นะครับ ตอนนี้ช่างตี๋ก็หายจากวงการ YouTube มาก ก็ไม่ค่อยมีคลิปกันลงนะครับ วันนี้ ก็ชุดที่ใส่หล่อไปก็นี่ชุดนี้นะครับ แต่ไลฟ์สดในเฟซอยู่ในรถตู้ไปดูกันได้นะครับ ไปดูกันได้ ก็ไลฟ์นะครับ ก็วันนี้ช่างตี๋ก็ยืนภายในห้องคนเดียวนะครับ แม่ช่างตี๋นอนเลยนะครับ นี่ถึงกัดที่ช่างตี๋ใส่ไปครับนี่ครับ ถุงเท้าครับถุงเท้าใส่ไปก็วันนี้ตั้งตีก็ใส่ไปครับ ใส่ไปงานนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นรูปให้ดูตอน อันนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวทั้งตีจะทำลงมาให้ เอฟ ซี ดูที่เด็กตีไป นี่ครับในห้องจังตียังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยววันนี้จังตีก็ไม่ไลฟ์สดนะครับ ก็วันนี้เหนื่อยเพลียอุตส่าห์เตรียมแมสไปอย่างเดียวไม่ได้แมสไปเลยเนี่ย ไม่ได้แมสเลย ต้องไปยืมมาหมามาหมาสมศักดิ์นี่ครับ ก็ทุกคนนะครับช่างตีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับช่างตีก็ไม่ได้ลงคลิปสองสามวันนี้ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็สองสามวันนี้ช่างตีไม่ได้ลงคลิปไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าช่างตีก็ตัดคลิปที่ไปเที่ยวนะครับ เอาลง YouTube ให้ดูนะครับ <laughs> ไปเอากินน้ำซุปกัน นี่น้ำซุปอยู่ตรงนี้เอ้ยอะไรอ่ะแอปเปิ้ลเออเรียวกันอืมวันนี้อากาศเย็นครับ อืม จานต้องล้างอีกตรงนี้เนี่ย แล้วต้องล้างจานอีกตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว รสดีใส่อันนี้กัน นี่ครับไม่ได้ถ่ายครับนี่ เดี๋ยวเอาไปกินในห้องกันไป นี่นะครับพวกกินได้เดี๋ยวให้เตียเช็ดกันนะครับ เอาผ้ามาเช็ด นะครับ ก็ไงคลิปนี้ช่างตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับช่างตีขอกินก่อนนะครับก็เอาผ้าไปเช็ดแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ฝากติดตามช่างตีด้วยนะครับ